ปั๊มมือสองสำหรับงานระบายน้ำ หกแสน ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม split case หรือว่า Double Suction นะคะ เป็นปั๊มที่นิยมใช้ในเชิงอุตสาหกรรม สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานค่ะ เพราะว่ามีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็มีแบริ่งรับสองด้านนะคะ ตัวนี้เป็นขนาดเข้า สิบ นิ้วออก แปด นิ้ว ยี่ห้อ peerless ของยุโรปค่ะ โมเดล แปด เอ ดี หนึ่งสามจุดห้า นะคะ ปั๊มตัวนี้มีกราฟมาให้ด้วย กราฟอันนี้นะคะ เป็นอัตราการไหลและสเปคที่รอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่ปั๊มตัวนี้ถ้าเกิดใช้มอเตอร์รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะใช้กับมอเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ที่แรงดัน สอง บาร์นะคะ ทำอัตราการไหลได้ที่ หกแสน ลิตรต่อชั่วโมง หรือว่า หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการถ่ายน้ำระยะทางราบ ห้าร้อย เมตร ตัวนี้สามารถทำได้ดีเลยค่ะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ เพิ่งลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสิ้นปี หกหก จ้ะ